ตวงศ์พ่อเปแม่กว้างตลาดสดร้านสำริดโภชนา แล้วก็ร้าน เกตอาภรณ์นะคะ Okay, this procession is supported from Mr. Pira Netwong.
คุณธีระคุณลำปางเนตรวงศ์นะครับทุกปีนั้นขบวนนี้เป็นขบวนที่สวยงามที่ได้รังสรรค์ออกแบบ มีความพร้อมเพรียง ของสาวงามและขบวนประกอบดนตรีพื้นเมืองนะครับ ความพร้อมความสวยงามต่างๆท่านผู้ชมได้อรรถรสของการชมจริงๆในวันนี้จากทีมงานของคุณธีระเนตรวงศ์ครับ
ส่งเข้าประกวดในประเภทขบวนทั่วไปนะคะ ใช้นางรำที่มีจำนวนทั้งหมด 40 ท่าน ในชุดนางรำที่สวยงามในเสื้อสีเหลืองนะคะในชุดไทยอีสาน
ดนตรีพื้นเมืองอีสานประยุกต์ดนตรีสากลมีจังหวะที่ให้ความรู้สึกนะครับหลากหลายอารมณ์ สนุกสนานทีเดียวนะครับดนตรีพื้นเมืองอีสานประยุกต์กับดนตรีสากลครับ
For the dancer performance is come from Mr. Netwong team. And for this acting, for the dancing now is for the apply for the Isan musical instrument.
ครับเพิ่นว่านี่คือวัฒนธรรมประเพณีของคนอีสานนะครับสิไปใส่ทำมาหากินอยู่ต่างถิ่นถึงเวลาก็กลับมาถิ่นกำเนิดมาสู่ภาคสู่กรุงมาเยี่ยมยียามน้องครับได้ดิบได้ดีกับว่าเริ่มถิ่นกำเนิดเพิ่นว่า คิดฮอดบ้านบุญบั้งไฟคือสิมวนคือสิมีขบวนแห่เงินล่ำฟอนมาอวนซ่อนขบวนเอสาวงามตกแต่งพี่น้องเอ้ยมาอ่อนซ่อนหลายแต่นอบุญบั้งไฟนี่อยู่ที่ไหน ครับกลับคืนอีสานโดยเฉพาะชาวพนมไพรของเราแล้วนะครับถือเป็นสุดยอดของบุญบั้งไฟจริงๆครับ
ขอบคุณรองสมจิตนะคะที่สื่อสารภาษาสากลท่านผู้อำนวยการประดิษฐ์ขุมเงินเป็นผู้แปลค่ะ
ขอบคุณครับ Thank you. Welcome home for the Phnom Penh people, warm family and happy and happy for the Phnom Penh Rocket Festival.
ขออนุญาตแปลนะคะท่านรองสมจิตบอกว่าท่านใดมาร่วมประเพณีบุญบั้งไฟพนมไพรแล้วก็จะมีแต่ความสุขสมปรารถนาไม่เก็บไม่จนนะคะขอเรียนเชิญพี่น้องชาวต่างจังหวัดต่างอำเภอ